สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมนะคะสำหรับราคาทองคำวันนี้นะคะแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ แล้วก็ราคาทองคำที่ผ่านมานะคะมีการไต่ระดับขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะแต่กรอบการขึ้นเนี่ยค่อนข้างจำกัดระยะสั้นอาจจะมีการย่อตัวนะคะจาก indicator RSI ในราย 240 นาทีเนี่ยส่งสัญญาณ bearish divergence นะคะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์นะคะก็อ่อนค่าลงยังเป็นปัจจัยที่สนับสนุน ราคาทองคำแต่เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นนะคะแล้วก็สัปดาห์นี้จับตาการประชุม FOMC วันที่ 29-30 ตุลาคมคาดว่าเฟดจะคงมาตรการ QE ต่อไปนะคะก็ยังเป็นปัจจัยที่สนับสนุนราคาทองคำอยู่ ส่วนในคืนนี้นะคะก็จะมีการประกาศตัวเลข อัตราการใช้กำลังการผลิตนะคะแล้วก็ยอดผลผลิตภาคอุตสาหกรรม ในช่วง สองทุ่มสิบห้า นะคะก็ดูว่ามีแนวโน้มจะปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยส่วนยอดขายบ้านรอปิดการขายนะคะจะประกาศช่วง 3 ทุ่ม ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวดีขึ้นนะคะ ภาพกราฟทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะจะเห็นว่าการไต่ระดับเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะแต่ช่วงของการดีดตัวเนี่ยเริ่มที่จะ ลดลงนะคะแล้วก็กรอบการขึ้นเนี่ยเริ่มที่จะจำกัดมากขึ้นถ้าดู RSI นะคะก็จะเห็นว่า ราคาทำจุดสูงสุดใหม่แต่ RSI ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะคะ แล้วดู MACD ก็ดูว่าจะอ่อนแอลงมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มองการย่อตัวในระยะสั้นก่อนนะคะเป็นลักษณะของการพักตัวก่อนที่จะปรับขึ้นต่อ ก็มีแนวรับที่บริเวณ 1,340 แล้วก็ 1,335 นะคะส่วนแนวต้านวันนี้ที่ 1,355 แล้วก็ 1,360 ถ้าหากว่าถือลองอยู่นะคะก็ให้ปิดลอง ทำกำไรนะคะในช่วงปรับตัวขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีการเล่นช็อตสั้นๆนะคะได้ แนวรับนะคะถ้าหากว่า บริเวณ 1,325 1,320 ไม่หลุดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อ ก็คือมองแนวโน้มก็ยัง สามารถที่จะขึ้นได้ต่อนะคะแต่จะมีการพักตัวระหว่างวัน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีค่ะ